ถิ่นวีรชนคนกล้า คู่ล่าพระนอน น้ำกระชอนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี จังหวัดสิงห์บุรีขอเชิญเที่ยวงาน เทศกาลกินปลาของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ 29 23 ธันวาคม 2566 ถึง 1 มกราคม 2567 ณ บริเวณศูนย์ราชการ ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี ชมขบวนแห่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม ชมนิทรรศการปลาน้ำจืด ปลาสวยงาม อิ่มอร่อยสำรับกับข้าวของชาวเมืองสิงห์ ชิมปลาช่อน GI จากลำน้ำแม่ลา และอาหารถูกใจอีกหลายเมนู ลุ้นรางวัลกาชาด ซื้อสินค้าของดีเมืองสิงห์ สินค้าโอท็อปเป็นของฝากช่วงเทศกาลปีใหม่ เช็คอิน ถ่ายภาพกับหุ่นปลาสวยงาม และมุมถ่ายภาพทั่วทั้งบริเวณงาน เทศกาลกินปลาปีนี้ ร้านค้าขายปลีกไม่มีค่าใช้จ่าย รับประกัน ชม ชิม ช็อป ราคาถูกแน่นอน สุข สนุก ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ในงาน เทศกาลกินปลาของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ 29